เดี๋ยวเรามาตามข่าวกันต่อแล้วกันนะครับเรื่องของทีมชาติอังกฤษมีประเด็นให้พูดถึงเยอะนะประเด็นทีมชาติอังกฤษนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูทาง อังกฤษเขาก็ซ้อมยิงจุดโทษก่อนดวลกับสโลวาเกียกันหน่อยค่ะทางมาร์เกฮีแล้วก็เอซิคอนซ่าค่ะสองกองหลังทีมชาติอังกฤษเนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ล่าสุดค่ะว่าทางเกเรต
ครับ
เซาธ์เกตเขาก็สั่งให้ลูกทีมเนี่ย ซ้อมดวลจุดโทษเป็นพิเศษก่อนที่จะลุยในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบน็อกเอาท์ต่อไปค่ะ ทางอังกฤษค่ะก็มีสถิติไม่ดีกับการดวลจุดโทษตัดสินในการในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์ใหญ่ล่าสุดก็แพ้อิตาลีไป สองต่อสาม ในยูโร สองพันยี่สิบ รอบชิงชนะเลิศค่ะหลังที่จากเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยชนะโคลอมเบียในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบ สิบหก ทีม แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์ในยูฟ่าเนชั่นลีก สองพันสิบเก้า รอบชิงอันดับสาม ทางด้านมาร์เกฮีค่ะเขาก็ให้สัมภาษณ์ก่อนที่อังกฤษเนี่ยจะเจอกับสโลวาเกียในยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีม ก็คือวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นี้ค่ะว่าเขาบอกว่าใช่แล้วทีมทำงานกันหนักมาก การเตรียมตัวเป็นไปได้ดีทั้งทีมในเรื่องของการดวลจุดโทษ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือต้องแน่ใจว่าทีมเนี่ยพร้อม แล้วก็ในขณะที่เอซิคอนซ่าค่ะเขาก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าการซ้อมจุดโทษเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมเนี่ยทำอยู่แล้วแล้วก็ไม่ว่าทีมเนี่ยจะเข้ารอบหรือไม่ก็ตาม มันก็จะเป็นสิ่งที่เขาจะชอบฝึกฝนกันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ทาง Daily Telegraph ค่ะ เขาก็มารายงานค่ะว่าทางคอบบี้ไมนูเนี่ยจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงที่จะบู๊กับสโลวาเกียในวันอาทิตย์นี้ โดยที่เขายังไม่ชัดเจนค่ะว่าใครเนี่ยจะถูก drop แต่ก็เชื่อว่าน่าจะหนีไม่พ้นเป็นคอนเนอร์ การาเกอร์ค่ะ มิดฟิลด์ทีมเชลซี ซึ่งก็ได้ออกสตาร์ทเกมกับสโลวีเนีย ศูนย์ต่อศูนย์ ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายค่ะ แล้วก็โดนถอดออกในช่วงครึ่งหลังให้กับกองกลางวัย สิบเก้า ปีจากปีศาจแดงลงเล่นแทนค่ะ
อืมนะครับก็เอาจริงๆอังกฤษเองก็ได้ข่าวดีนะล่าสุดก็พวกฟิลโฟเดนอะไรอย่างเงี้ยก็เดินทางเดี๋ยวจะตามมาสมทบ
ค่ะ
ในแคมป์ทีมชาติด้วยรวมทั้งข่าวของลุคชอนะครับที่เขาก็บอกเองว่าพร้อมช่วยทีมแล้วนะครับในเกมที่จะเจอทางสโลวาเกียนะครับก็ ถือว่าขุมกำลังก็ถือว่าพร้อมนะครับอังกฤษ
ค่ะ
นะไม่มีไม่มีโจทย์อื่นเลยนะครับอังกฤษนี่คือถ้าล็อกถล่มไม่ได้สามารถไปต่อได้เนี่ยโอ้โหเซาเกต
หนักมาก
ไปแน่นอน นะครับเดี๋ยวตามกันได้นะครับว่าฟอร์มของอังกฤษเนี่ยจะ เข้าฝักหรือเปล่านะครับอย่างที่เซาเกตเขาให้สัมภาษณ์เขาเซาเกตเขาบอกว่าเนี่ยรอบสิบหกทีมเนี่ยเดี๋ยวอังกฤษฟอร์มมาละ
อืมรอดูเลยค่ะ
นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูว่าฟอร์มจะเป็นแบบที่เซาเกตบอกหรือเปล่า นะครับส่วนทีมมามืดนะครับอย่างทีมชาติจอร์เจียที่สร้างประวัติศาสตร์นะครับผ่านเข้าสู่ รอบสิบหกทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกนะครับรวมทั้งการมายูโรครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเขาด้วยแต่ว่าสามารถเข้ารอบน็อกเอาท์ได้นะครับล่าสุดครับ ทางด้าน บิซิน่า อิวานิชวิลลี่นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของจอร์เจียเนี่ยจากพรรคจอร์เจียดีมนะครับแถลงการผ่านพรรคของพวกเขาว่า ได้มอบเงิน สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือว่าประมาณ สามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับก็เพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจให้กับนักเตะแล้วก็สตาฟโค้ชของจอร์เจียนะครับที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้ นะครับโอ้ถือว่าสุดยอดเลยนะครับจอร์เจียนะครับก็ตอบแทนด้วยเงินไทยเนี่ยสามร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับนอกจากนั้นนะครับทาง อิวานิชวิลลี่นะครับยังบอกเพิ่มเติมด้วยนะครับประกาศเลยถ้าจอร์เจีย ทุบสเปนได้เฉือนสเปนได้เนี่ยในรอบ สิบหก ทีมนะครับวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ก็จะให้อีกนะครับก็ จำนวนเงินเท่าเดิม สิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับเพียวๆเลยต่างหาก นะครับโอ้โหถือว่าก็อัดฉีดนะครับมีอัดฉีดแล้วสำหรับทางจอร์เจียนะครับบิซิน่า อิวานิชวิลลี่เนี่ยตอนนี้วัย หกสิบแปด ปีนะครับเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของจอร์เจียนะครับอยู่ในตำแหน่งปี สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบสาม นะครับปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของพรรคจอร์เจียดีมเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นผู้ร่ำรวยมีอิทธิพลยิ่งใหญ่ระดับประเทศนะครับแล้วก็ถูกสื่อมองว่าเป็นผู้ควบคุมบริหารพรรค อยู่เบื้องหลังแล้วก็ มีสิทธิ์นะครับเลือกบุคคลในพรรคให้เป็นนายก รัฐมนตรีได้โอ้โหนี่นี่มีกระทั่งจอร์เจียนะ
ใช่
ในการเมืองนะไม่ใช่มีแค่ประเทศไทยอุ๊ย นะมี
อุ้ยแก
นายใหญ่นะ
<laughs> ใหญ่เกิน
นายใหญ่ นี่คือคือเจาะไปนี่ก็ไม่แปลกใจนะว่าทำไมถึงอัดฉีดได้ถึงสิบล้านเหรียญนะครับอ่านมาถึงตรงนี้เนี่ยโอ้โหก็
ใช่
ชัดเจนเลย
ก็ถือว่าเป็นคนใหญ่คนโตคนหนึ่งในประเทศจอร์เจียเลย
อ่ารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่จอร์เจีย อ่าจริงๆต้องพาดหัวข่าวนะ รุ่นใหญ่จอร์เจียอัดฉีด แข้งหลังผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมได้ นะครับโอ้โห
รุ่นใหญ่จริง
อ่านะครับขนาดเราเรามีไหมประเทศไทยเหมือนก็มีมาดามไงมาดามแป้ง
แล้วก็มีมาดามแป้งที่คอยอัดฉีดให้กับนักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราอยู่
อ่า แต้มละล้าน
ใช่
อัดฉีดถ้าชนะแต้มละล้านจริงๆมันก็มีแค่สองอย่างอ่ะ ใช่ไหมหนึ่งแต้มก็ล้านหนึ่ง
อ่า
ทำไมไม่อัดฉีดไปให้มันแบบอย่างอื่นเช่นชนะ ชนะห้าล้านอะไรอย่างเงี้ยเสมอสองล้านอ่ามันก็จะแบบดูดีกว่าที่แต้มละล้านมันก็แปลกๆนะ
อ่า
อ่ะโอเค
โอเคค่ะ
นะครับไปว่าเขาเลยนะครับเขาอัดฉีดก็ดีแล้วเดี๋ยวโดนเราโดนอีก
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ